คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินกับมาแชร์กับจะมีแนวทางเลขของพ่อใหม่ศรีทอง สำหรับคลิปนี้จะเป็นเลขบนเด้อครับผม เลขบนของพ่อใหม่ศรีทองกับพี่น้อง FC ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม ถึงว่างวดว่างหันพ่อเพิ่นจะ จับให้บ่เข้านะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ถือว่าเลขของเพิ่นนี่ถ้าหลุดแล้วก็สิบ่ค่อยหลุดต่อเนื่องเด้อครับผม ก็อยากให้พี่น้องพิจารณาเลขของเพิ่นไปเทิงเลขบนเลขล่างนะครับผมเพราะว่าเพิ่นก็หลังจากที่พี่น้องได้รับชมรับฟังมากครับถือว่าพ่อก็เป็นเซียนที่ เก่าแก่หรือว่าแม่นอยู่ ท่านหนึ่งคือกันได้อครับผมสำหรับพ่อใหม่ศรีทองแอดมินก็มาแชร์ก็อยากให้จับตาเบิ่งดีๆเด้อครับผม หลังจากที่ได้ซ่อมเบิ่งแล้วก็ ไปเบิ่งอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเลขบนเด้อครับผม ครับก่อนที่เบิ่งตัวเลขของพ่อใหม่ศรีทอง แอดมินก็มาแชร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่มาเป็นสะพานบุญให้กับลูกกับหลานเก่ามาแชร์ครับผม ครับพี่น้องครับก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาแชร์ในเด้อครับผม ไปเบิ่งแนวทางเลขของพ่อใหม่ศรีทองเลขบนกันเลยครับ พ่อครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับลูกหลานเก่ามาแชร์สวัสดีพ่อใหม่ศรีทองเด้อครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับพ่อมื้อนี้ลูกก็จะมาขอแนวทาง หลักหน่วยบนเด้อพ่อครับผม
ครับ
ครับ ก่อนอื่นลูกก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่มาเป็นสะพานบุญให้กับลูกกับหลานครับผมบ่ว่าเลขบนเทิงเลขล่างเนาะพ่อเนาะครับ สำหรับเลขล่างกับงวดว่าหันเนาะพ่อเนาะเสียดายเนาะครับผม
มันแต่มันวิ่งก็มันมีทุนวิ่งคือเขาเจ้าเพิ่นก็สิพออันนั้นจริงแหล้ว
ครับ
จริงๆก็วิ่งก็บ่ต้องใช้เงินหลายปานใดธรรมดา500หรือ1,000ก็ใช้ได้แล้ว
ครับ
ก็ค่อยวิ่งไปเรื่อยๆแบบว่า
ครับผม
คอยเก็บสะสมจังซี่นะถ้ามันเดินดีอยู่แนวนี้ตลอดแต่ว่ามันสิเดินดีให้เราบ่หั้นนะ
ครับ
สำคัญคือตัวนั้น
โอ้พอจับคู่ให้เกือบเข้า3ตัวโตดแล้วครับผม6 7 1แต่ว่าหลักหน่วยพ่อก็มี1มี8อยู่ครับผม
มีอยู่แต่ว่ามันหัก สูตรมันดึงออกมามันได้ตัวนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า
ครับ
นี่ล่ะเลยว่าบ่ได้ เที่ยวนี้ก็คือกัน
ครับ
แต่ว่าเที่ยวนี้มันแฮงจัดยาก เลขสี่ตัวสูตรเก่าสูตรเก่า
<laughs>
เลขชุดเดียวกัน
ครับ
ก็เลขออกมาก็ได้สี่ตัวคือเก่า ว่าในม้วนนี้ติดดับปึ๊บ
เลขคล้ายๆกัน
ติดดับไปถึงสามตัวเลขสี่ตัว
อืม
นะ ไม่บอกแต่เลขติดดับแล้วน้ำเสียเป็นแห่งมักลาเลขดับ
ครับ น้ำเชียร์บ่ค่อยนั่น
มาก็มันเป็นว่าเลขดับเอาจังซี่เปลี่ยนคำใหม่เนาะ
<laughs> ครับ
โอ้ยติดโควิดแล้ว
<laughs> เลขบ่สำบายเลยครับผม
สบาย
พ่อ
คืองวดนี้นั่นธรรมดาเราออกมาหลักหน่วยน่ะมีอยู่เอาเขียนเลย
ครับผม
หน่วยบน2 5 7 8
หลักหน่วยบน
ครับ
2 5 7 8
ครับ แล้วก็ เลขสี่ตัวนี่มัน มาติดโควิดไป3ตัว
ติดโควิดไป3ตัว
คือ2นี่นั่นกับ8เดี๋ยวตาแล้วเพิ่นนี่
ครับ
<laughs> ที่ว่าขานั่นโอ้ยติดหนักหลายแห่งอยู่ในห้อง ICU ด้วยนะ
<laughs>
บาดในเหลือตัวเดียวเจินเทินอยู่บาดธรรมดาน่ะเลขงวดนี้นะมันสิเป็นเลข คู่นะหน่วย ตามสูตรของดึงออกมานี่สิเป็นเลขคู่ บาดนี้ มันก็สิเสียเหลือแต่เลขขี่ตัวเดียวคือเลข7
อืม ความหมายที่ว่าพอว่าจับยากเนาะพ่อเนาะ
มาเลขเพิ่น ก็เลยจะเอาไว้ทั้ง ก็สิเลยจะเอาไว้ทั้งสอง สามตัว ก็คือ2 7 8 5นี่ ผมได้ออกจาก ICU เอา มาบ่ได้แล้ว แต่ว่า8นี่นะยันอยู่เด้อ
ครับ
ยัน ออกมาบ่ได้ยันอยู่ตึกชั้นล่าง
อืม
แล้วก็หลักสิบงวดนี้ก็ใส่สูตรเก่าคือเก่าแต่ว่า งวดนี้น่ะตัดเหลือน้อยที่สุด จากเลขที่7ตัวงวดที่แล้วตัดลงเหลือ ตัวงวดนี้จาก7ตัวตัดไปหาตัวเหลือ2ตัว
ครับผม
วันนี้นะ
ครับ
แล้วก็ หลักร้อย
อัน
10เขียนไปนำแน่110หน่วยเขียนแบบพอละ
หลักสิบแล้วพ่อเหลือตัวใดครับ
หลัก10เราเหลือ2กับ3
2กับ3หลักร้อยครับผม
หลักร้อย1กับ3
1กับ3ตอนนี้เลขพ่อก็คือหลักร้อย1กับ3 10 2กับ3หน่วยก็จะมี2 7 8แม่นบ่ครับพ่อ
ครับ
ครับ
มานี่จับคู่2ตัวบนก็สิได้2 2
สองตัวบน
2ตัวบน
ครับผม
2 2
2 2
2 3
2 3
2 7
2 7
2 8
2 8
3 2
3 2ตัวกลับครับผม
3 7
3 7
3 8
3 8
กลับมันก็คือกลับแบบว่า ที่เหลือมันมี22มันว่า22แล้วก็23
ครับผม
กลับไป
ครับ นี่คือเลขสองตัว
บอกไงว่า เออ วันนี้ มันก็เหลืออยู่สองตัวเนาะรักไหนก็เห็นกันอยู่
ครับผม1กับ 3
นี่ทั้งเห็นมือนี่เลยมีอยู่เจ็ดสุดมันบอก
ตอนนี้บ่ครับผม
เจ็ดสุด
มี7ชุดครับพ่อครับผม
แล้วก็บัตรเคลื่อนนี่ก็ เอาอย่างสี่เป็นจังหลักเดี๋ยววันที่27จะมาจับปูสามตัว
อ๋อครับผม
ไม่จะเอาไปหอมอยู่อ่ะ
อัน27เนาะพ่อเนาะ
วันที่27เอาว่ามันสะดวก
ครับผมเดี๋ยวเลขจับคู่3ตัวพอจะมาจับให้วันที่27นะครับเด้อครับผม ครับ เอาพ่อ แต่ว่าอันเลข2ตัวนี่พอเน้นไว้ไปครับผม
เน้นบ่
ครับผม
อันนี้ไม่ก็มี27กับ37
27กับ37ครับ
เน้น
สำหรับเลขหน่วย บนงวดนี้พอ อัน เหรียญจับยากอยู่เด้อครับผม เพราะว่า ตามในคลิปนะพี่น้องเนาะเพราะว่าจริงๆจะต้องเป็นหลักหน่วยครับก็จะต้องเป็นคู ครับแต่ว่าเลขเด่นผันเป็น7นะพี่น้องเนาะ ครับ
ครับ
ก็จังใดก็รอวันที่27เด้อครับพี่น้องพอจะมาชี้ขาดอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับเลข3ตัวพร้อมครับ
ครับ
ครับ ก็ลองเบิ่งเนาะพอเนาะสำหรับ อันหน่วยบนของพอนี่ก็ถือว่ายาวนานเนาะพอเนาะ
ครับ
ครับ
ว่าผู้นี้มาสะดุดงวดนี้
ครับเพิ่งมาสะดุดงวด บางหันเด้อครับผม งวดนี้ก็น่าสิเดินต่อครับผม นะพ่อ
ครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ลูกก็สิรบกวนพอส่ำนี้เด้อครับผม
ครับครับ
ครับขอบพระคุณพ่ออย่างสูงเด้อครับผม
ผม
พ่อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นแล้วเด้อครับผมสำหรับเลขหลักหน่วยบนของพอไม้สีทองนะพี่น้องเนาะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็มาครบแล้วเด้อครับผม พอก็จับ2ตัวให้กับ เน้นที่27กับ37แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพอก็จะมาชี้ขาดให้อีกวันที่27เด้อครับผมพร้อมกับเลข3ตัวนะพี่น้องเนาะครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมสำหรับพอไม้สีทอง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนถูกหวยรวยเงินเป็นน้ำกันเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ